ตรงนี้เป็นหน้าหน้าประตูทางเข้าเป็นซุ้มประตูโบสถ์วัดสวนหอมฮะ จำลองแบบมาจาก ซุ้มประตูของวัดวัดหลวงเชียงแมนฝั่ง จอมเพชรที่หลวงพระบางฮะ ที่เจ้าหลวงเมืองแพร่หนีหนีไปเสียชีวิตตรงนั้นฮะตอนที่เกิดกบฏเงี้ยวนะฮะ
ครับ
คือได้มีโอกาสไปหลวงพระบางสามสามสี่ครั้งก็ไปวัดเชียงแมนเนี่ยก็เห็นว่าศิลปะล้านนาไปอยู่ตรงนู้นก็เลยสืบสืบว่าความเป็นมาก็คือว่าเจ้าหลวงเมืองแพร่ไปไปอยู่นู่นนะฮะ
ต้องอยู่
แล้วก็มีช่างเอาช่างช่างทางล้านนาไปสร้างฮะ
อ๋อครับจากทางล้านนา
ครับไปสร้างตรงนี้ก็เลยเป็นเป็นซุ้มล้านนาที่อยู่ที่ที่ลาวที่หลวงพระบาง มีซุ้มทางรัตนะก็อยู่ที่เขาไปปราบห่อปราบอะไรเขาไปสร้างวัดที่นู่นนะ ก็เลยว่าเป็น
ยุคนั้นถือว่าช่างยุคของล้านนานี่เขาเก็บรายละเอียดเยอะมาก
ฮะฮะ ศิลปะโดดเด่นโดดเด่นที่เป็น
แล้วอีกอย่าง
นี่ก็คือเป็นลายนกยูงแล้วก็มีกิ่งกิ่งที่ลอยออกมาอันนี้ก็เลียนแบบจากของเดิม คุณท่านชอบมาก <laughs> นกยูง
ไม่ใช่พี่ผมชอบทั้งอื่นก็
เพราะว่ามัน
เออเออ
สามมิติ
เออลอย
ลอยมาสองมิติสาม
อ่า
เดิมมีแท่นหนึ่งที่เลย
มิติ
อ่า
เปลี่ยนตอนแรกเป็นแท่นธรรมดานะเราเราทำเลย
งานนี้ขึ้นเยอะ
อันนี้ก็เป็นงานใหม่ฮะส่วนมากจะเป็นงานงานใหม่ทั้งหมด ในโบสถ์นี่ก็คือตอนแรกจะจะซ่อมฮะจะซ่อมแต่ว่า ของเดิมมันก็เป็นแบบชาวบ้านแบบธรรมดาแล้วก็ความชื้นมันขึ้นฮะ ความชื้นขึ้น ฝามันยุ่ย
ครับ ทีนี้แนวคิดแนวคิดของพุทธศิลป์ที่พระอุโบสถนี้เป็นไงครับพระคุณเจ้า
ก็คือตัวอุโบสถก็สร้างแบบแบบช่างล้านนานะฮะแบบล้านนาแต่ว่าประยุกต์คือวัสดุฮะ คือตอนแรกอยากได้ไม้ใจจริงนะอยากได้ไม้ทั้งหมดคือหนึ่งแต่ว่างบประมาณเรามีน้อยเดียวครับมีเงินอยู่แค่สองล้านกว่าบาท กั้นใจสร้างขึ้นมา <laughs> เงินมีเงินอยู่รวมรวบรวมชาวบ้านสี่ห้าปีมีเงินอยู่สองล้านฮะ ก็เลยว่าไหนๆตั้งเสาขึ้นก่อนให้แล้วค่อยค่อยว่ากันก็เลยว่า
อาจจะร่วมสมัยหน่อยนึง
ฮะครับฮะฮะเราสมัยนั้น
ร่วมสมัยหน่อยนึงเป็น
ถ้าถ้าได้คือเป็นคือเป็นแปรเป็นม้าต่างไหมไม้ทั้งหมดเนี่ยก็จะดีแต่ว่าจำกัดด้วยงบประมาณฮะงบประมาณก็เลยเอาเป็นเหล็กฮะ
อ๋อครับ
<laughs> เหล็กคือปูนแล้วก็เป็นต่างไหมเหล็ก
ส่วน ก็ใช้ใช้ decorate ไปบิว
ครับครับ
ปิดทับอีกทีนึงไม่ให้มองเห็น
ใช่ฮะ ก็เลย
อย่างนี้ถือการเป็นการ save cost ที่สุดแล้ว
ฮะ
ในในงบนี้ถือว่าทำได้ได้ได้ประหยัดมากนะพระอาจารย์
ตามงบ ฮะ
ที่ดูชิ้นงานก่อสร้างได้
เพราะว่าท่านท่านใช้วิธี เหล็กเป็นแกนแล้วก็
ฮะ
รับน้ำหนัก
ใช้
คง
บิว
ไม้
เพื่อปิด
เป็นไม้เป็น
เป็น
โครงสร้าง
เหล็ก
เป็นคานข้างล่างก็เป็นสองชั้นครับกันแผ่นดินไหวด้วยครับ
อ๋อ
ครับคานสองชั้น
เนี่ยเนี่ยผม ชอบมากวิธีคิดแบบนี้ข้อ
<laughs> ขอเดียวกันนะ
ฮะ
เดียวกัน
เอาสาระให้
ฮะ
สองชั้นเพราะว่าผมเน้นเรื่อง
แข็งแรง
ครับ
foundation ข้างใต้
ครับครับฮะ
ใต้ดินเป็นหลักเลยถ้าถ้าเราทำดีหมดแล้วอยู่ๆมีการ crack ขึ้นมาเนี่ยมันไม่เป็นมงคลแล้วหลวงปู่ทองบอกว่าถ้า
ฮะฮะ
crack นิดเดียวไม่เป็นมงคล
ครับ
อาคารที่เป็นโบราณสถาน ท่านท่านบอกว่าทำให้ดีไปเลยหมายถึง
ฮะ
โอเค
นี่ก็คือทำทำทำให้ดีแต่ว่าตามงบฮะตามงบ
ใช่ครับแต่ว่าบางครั้งพระอาจารย์ต้องถ้าเรามีปณิธานแข็งแรงเราต้องแข็งใจ
อ่า ถ้าฮะ
เพราะว่าถ้าเราบ้าจี้ตามคนอื่นไม่ได้เพราะคนส่วนใหญ่ว่าทำทำไปเถอะให้มันเสร็จเสร็จอะไรเงี้ย
ฮะ อันนี้ ตอนแรกก็ก็ ทำทำไปแต่ว่ารอเวลาหน่อยถ้าเป็นชาวบ้านแต่พอดีโชคดีของวัดที่คุณท่านมามามาเจอแล้วก็มาอุปถัมภ์ฮะ อันนี้ทีนี้เหมือนติด
เนี่ย
อ่ามีเหมือนมีน้ำมันมาหล่อลื่นในการทำงานละฮะไปข้างหน้าได้ แต่แต่ท่านก็
ใช่
มาช่วยกันออกความคิด
เพราะว่าถ้างานโครงสร้างใต้ดินถ้าเราทำแข็งแรงนี่ข้างบนเราจะต่อเติมแค่ไหนยังไงก็ได้
ฮะ
อันนี้สำคัญมากที่คนบางทีเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเราทำข้างล่างให้แข็งแรงไว้ก่อนเพราะว่าต่อไปเราเปลี่ยนแบบหรืออะไรเนี่ยเราสามารถจะพอกขึ้นไปได้
ฮะ ฮะ ฮะ
ใส่โน่นใส่นี่เข้าไปได้ลงรักปิดทองใส่ฉลุไปเพิ่มใส่คันทวยใส่จันทะ
ฮะ
เอ่อ decorate ในส่วนของเพดานทั้งหมด
ฮะฮะ
อย่างเงี้ยครับแล้วก็เขียนลายข้างบนหรืออาจจะทำเป็นโดม เพิ่มบางบางทีคนไม่คนส่วนใหญ่เขาไม่เผื่อโครงสร้าง
ฮะฮะ
ทีนี้พอไปเติมทีหลังเนี่ยทำให้อาคารมัน crack
ฮะ
พอ crack ปุ๊บมันก็ไม่ไม่ไม่ดีนะครับ อันนี้ใช้ ฐานแผ่
ครับใช่ใช่ฮะ
ฐานแผ่ไม่ไม่ได้ใช้เข็ม สามเกลออะไรก็ไม่ได้ใช้ครับอาจารย์ข้างใต้ดินนี้เป็น
อันนี้ นะฮะ
โครงสร้างเป็นยังไงครับของดิน
เป็น
ดินแบบ
เป็น ดินเป็นดินร่วนธรรมดาเนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็เทเท
มีทรายหมดไหม
เท เป็น footing เทอะไรตีนเสาออกมาเนาะขยายออกมานะฮะ หลุมไหนกว้างกว้างอยู่ฮะหลุม
แนะนำพระอาจารย์ว่าถ้าต่อไปถ้าทำเนี่ย
ประมาณ
footing สมมติเราทำสเกลใหญ่นะทำให้เป็นผืนเดียวกันเลย
ครับแต่แต่เจดีย์เนี่ยทำฐานแผ่เป็นผืนเดียวฮะ
ผืนเดียวกันนั่นนะฮะ
ฮะมันขุดมันสระเลยนะฮะ
ใช่ครับเนี่ยหลักการนี้ผมไปทำไอ้ไอ้โรงพักที่หนองแขมอ่ะ
ขุดมันสระ
เขาทำ footing กว้าง บริษัทวิศวกรเขาดีไซน์มาแค่สองเมตร ผมเทสิบเอ็ดนิ้ว ทั้งผืนเลยทั้งอาคารที่เราต่อขึ้นไปได้อีกสามเมตร เพราะว่ามันเป็นไม้ตะเคียนทองหมดเลยเสาแต่ต้นผุหมดแล้ว
อืม
ทีนี้ผู้กำกับเขากลัวพังท่าน เอ่อ
วชิรวิทย์
คน อาชิรวิทย์แล้วก็ท่าน ที่เกษียณไปแล้ว ท่านบอกว่าอาจารย์ตัดสินใจไปเลย ผมก็เลยบอกว่างั้นผมเทคอนกรีตเทตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสามทุ่ม ฐานแผ่อันเดียวกันเลยครับเท
ครับแต่แต่เจดีย์เนี่ยแผ่ครับเจดีย์เนี่ยมัน
อ๋อดีมากเลยครับอาจารย์เนี่ย
เจเจดีย์เนี่ยแผ่แต่ว่าโบสถ์เนี่ยมันมันกว้างเนาะแล้วก็งบประมาณเราจำกัดครับ
ใช่ใช่มันใช้เยอะมันใช้เยอะเพราะว่าต้องอันนี้นี่เขาบริจาค
ใช้เยอะครับ ครับ
ถึงได้เยอะรถรถวิ่งทั้งวันทั้งคืนเนี่ยพูดง่าย
อ่า
ๆ
การ
เลยเลยแลกเปลี่ยนตรงนี้ครับอาจารย์ว่าถ้ามีโอกาสทำทำฐานแผ่เลยจ่ายเพิ่มอีกหน่อยนึง
ครับ ฮะ ฮะ
แล้วเราสบายใจกว่า
ครับ
เพราะมันรับน้ำหนักเฉลี่ยเท่ากันหมด
เทเทเป็นตะแกรงผืนใหญ่นะ
ใช่ใช่ครับเหล็กสองชั้น
ดัดเลย ครับ
ใช้เหล็กสองชั้น มันจะปลอดภัยนานมากแล้วก็เราหายห่วงครับพอทำเสร็จไม่ต้องกลัวจะทรุดเลย
ฮะ
มันลงมาทั้งผืนใหญ่เลย โอ้นี่เป็นยุคสมัยจริง
แล้วพระพุทธรูปเป็นไงครับมายังไง
พระพุทธรูปก็เป็นพระประจำวัดเนี่ยนะฮะเป็นปูนปั้น เป็นของฝีมือชาวบ้านเนี่ยนะฮะแล้วก็เอามาบูรณะใหม่ฮะ
โอ้ปิดทอง
เพราะว่า ทางเหนือนี่เขามีคติว่าถ้าพระองค์ไหนอยู่แล้วก็ให้ท่านอยู่อยู่อยู่เป็นประธานอย่างนั้นอย่างมีหลายวัดนะฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่ามันมีเคสหลายวัด มีโยมเอาพระมาถวายองค์ใหญ่ พระพระทองสำริดอะไรมาเอาพระประธานมายอข้างหน้าบ้างเอาไว้ข้างๆบ้าง เกิดผ่านไปเวลาผ่านไปเจ้าอาวาสก็จะเริ่มไม่ค่อยสบายละอย่างไรมันจะเหมือนจะเป็นอาถรรพ์หรือว่าเป็นความ ความเหมือนยังไงอะเหมือนท่านท่านเป็นประธานอยู่นี้ไล่ท่านมาเป็นรองซะอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเกิดอันเป็นไป
มัน ฮะใช่ใช่ฮะมีมีมีหลายเคสเราเราก็ไม่ได้กลัวจุดนั้นแต่ว่าเราเราไหว้องค์นี้ถึงแม้จะจะเล็กแต่ว่าสร้างมาคู่กับวัดนะฮะ
อย่างนี้ ครับใช่ใช่ครับใช่
สร้างมาคู่กับวัดก็เลย
เพราะว่า
ยกขั้นขึ้นสูงขึ้นมา
ครับเพราะว่าเทวดาที่คุ้มอยู่จะอยู่ที่นั่น
ใช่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 
อยู่ที่นั่นส่วนใหญ่
ดีขึ้นมาแล้วก็บูรณะลงรักปิดทองใหม่ก็คุณคุณท่านนะครับไปรับเป็นเจ้าภาพมา <laughs> ปิดทอง
อันนี้ใช้ยางรักแท้เลยใช่ไหมครับ
องค์พระพระนี่เป็นอย่างรักแท้แล้วก็ทองกิมซัวทั้งหมดแต่ว่าเป็นเสาเนี่ยจะใช้ใช้สีน้ำมันเป็นรองพื้นบ้างแต่ว่าเป็นทองคำหมดนะฮะ ในในเมืองนี้ถือว่าทองเยอะที่สุดแล้วฮะถ้าไม่ไม่นับวัดที่กรมศิลป์มาซ่อมนะฮะ
ครับ
<laughs> วัดที่สร้างใหม่นี่คือไม่มีใครกล้าทำนะฮะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า อ๋อเออมันต้องหายางรักแท้ด้วยครับเป็นปี๊บมาที่ที่เดี๋ยวนี้เขาไปใช้เคมีหมดแล้ว
ใช่ฮะ ใช่ ครับอย่างล่างนี้เอามาจากเอามาจากฝั่งพม่าพอดีมี
ใช้เคมีหมด พม่าใช่ไหมครับ
มีมีมีคนรู้จักเขาก็เอาเข้ามาให้
ปี๊บละห้าพันปี๊บละ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ละหมื่นนะฮะปิ๊บหมื่นนะฮะหมื่นนะฮะ
เป็นหมื่นแล้วนะ ผมผมใช้ที่ห้าพันหกพัน
ฮะ
ตอนนั้น
มีเดี๋ยวนี้ปิ๊บละหมื่นแล้วฮะ
โอ้ ปี๊บละหมื่นแล้วโอ้
ปิ๊บละหมื่นละ
ผมซื้อมาห้าห้าพันหกพันที่ทำให้กรมแผนที่เอ่อกระทรวงกลาโหมอะ ปี๊บละห้าพัน สั่งสั่งของทางเหนือเหมือนกันนะครับ
ครับ
ไปเช็คเวลา